ผมชื่อตะโก้นะครับ อยากจะมาทำคลิปเอาไว้เนาะ เผื่อ ลูกผมโตขึ้น จะได้ กลับมาดูแบบองค์ความรู้การเลี้ยงไก่เล็กๆน้อยๆมันอาจจะไม่ ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อย่างว่านะครับพี่ๆที่ทำอาชีพเลี้ยงไก่น่าจะรู้อยู่ว่ามันไม่มีอะไรตายตัวเลยนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรถูกต้องสักร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันอยู่ที่การจัดการของเราว่ามันจะทำอย่างไรบ้างให้ไก่ออกมาได้ดีก็เป็นคลิปแรกเนาะ ก็คือ อยากจะมาแชร์ในเรื่องของการเลี้ยงไก่ต่างๆว่า มันเป็นอย่างไรบ้างก็ไม่ว่าจะเป็นคนที่เพิ่ง หัดเลี้ยงนะครับหรือ พี่ๆที่เลี้ยงไก่มานานแล้วก็มาแชร์ความรู้กันเนาะ ความรู้ผมก็จะมีถูกบ้าง หรือแต่ผิดน่าจะไม่มีแต่อาจจะมีคำแนะนำที่ดีกว่าสำหรับพี่ๆที่เลี้ยงมานานนะครับก็สามารถแชร์กันในใต้คอมเมนต์ได้เพื่อเอ่อให้เกษตรกรบ้านเราเนี่ยเอ่อความรู้พื้นฐาน นะครับแล้วก็มาแชร์ความรู้กัน จะได้ช่วยกันเลี้ยงไก่ให้ได้ตังค์เยอะๆเนาะ เพราะเพราะว่า เรื่องการเลี้ยงไก่เนื้อเนี่ยมันมีการลงทุนที่สูงอะเนาะ เราก็รู้กันอยู่นะครับว่าเราต้อง กู้แบงก์มา มาทำฟาร์ม นะครับเราก็อยากเลี้ยงไก่ให้มันได้ตังค์เยอะที่สุดจะได้เอาเงินเนี่ยไปจ่ายหนี้แบงก์ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟจ่ายค่าแรงพนักงานเนาะผมก็จะทำออกทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับอาจจะพูดเกริ่นนำนานหน่อย อ่าอาจจะเป็นเป็น part เป็น part ไปเนาะว่าอ่าวันนี้หัวข้อนี้อันนี้มีตรงนี้เอ่ออาจจะเริ่มในเรื่องของสายพันธุ์อย่างเช่นวันนี้ก็จะจะคุยถึงเรื่องพันธุ์อาร์เบอร์ เอ่อพันธุ์ลอสพันธุ์ขอบนะครับว่ามันเป็นอย่างไรบ้างจาก ประสบการณ์ที่เลี้ยงมาว่าเจอแล้วมันมีเอ่อ เขาเรียกว่า มันไม่ใช่ข้อเสียแล้วนะครับมันอาจจะเป็นปัญหาที่เจอได้ในการเลี้ยงเนาะ ว่าแต่ละสายพันธุ์มันเป็นยังไงที่เจอมาถ้าพี่ๆท่านใดเออมีแนะนำเพิ่มเติมแชร์กันในคอมเมนต์ได้เพิ่งกลับมาจากฟาร์มเลยก็เอาเลยนะครับก็เนื่องจากเนี่ยเราเราเป็น contract farm เนาะ เราเราจะไม่สามารถเลือกสายพันธุ์ได้หรอกหรือว่าบริษัทไหนมีเอ่อสามารถเลือกสายพันธุ์ได้ก็แชร์ได้นะครับ แต่ที่ผมอยู่นี่ก็คือเขาเอาลูกไก่สายพันธุ์ใดมาเราก็มีหน้าที่เลี้ยงเราก็มีหน้าที่ทำให้ลูกไก่เจริญเติบโตได้ดีที่สุดไปจนถึงจับนะครับไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์อะไรก็แล้วแต่ ซึ่งแต่ละสายพันธุ์ก็จะมีการ จัดการแตกต่างกันไปแต่อาจจะไม่เยอะมากมันอาจจะเป็นนิดๆหน่อยๆเมื่อเรารู้หลักว่าเอ้ยสายพันธุ์นี้มันเติบโต เอ่อประมาณนี้สายพันธุ์นี้เติบโตประมาณนี้เราก็จะได้มีการจัดการที่แตกต่างกันออกไปเนาะเพราะว่าอย่างฟาร์มหนึ่งมีห้าหลังอย่างเงี้ย เอ่อหนึ่งสองหลังลงอาร์เบอร์อีกสองหลังลงลอสอีกหลังหนึ่งลงขอบอย่างเงี้ยก็มีจะได้มีการจัดการที่แตกต่างกันออกไปเช่นในเรื่องของแสงนะครับเรื่องของการเปิดพัดลม นะครับเรื่องของการเดินกวนไก่ลายน้ำลายอาหารนะครับเป็นต้นเนาะผมก็จะไม่ลงลึกนะครับว่าแต่ละสายพันธุ์อ่ะเกิดมายังไงประเทศอะไร เราไม่ได้ไปใช้ความรู้ตรงนั้นเออเราเราจะพูดให้เข้าใจง่ายๆว่าเราเจอเนี่ยเราเลี้ยงมาเราเจออะไรบ้าง ก็คือผมจะพูดถึงเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ใช่ข้อเสียนะครับมันอาจจะเป็นแบบปัญหาในการเลี้ยง ที่ว่าเราเลี้ยงไปแล้วเราเจออะไรบ้างในแต่ละสายพันธุ์เออไอ้ส่วนเรื่องข้อดีเนี่ยผมว่าเราเราเป็นผู้เลี้ยงเนาะเรามีหน้าที่ป้อนข้อดีให้ลูกไก่เขาอยู่แล้วนะครับเรื่องข้อดีตรงนี้มันเป็นหน้าที่เราในการ control ในเราให้มันดีเนาะแต่ว่าแต่ละสายพันธุ์อาจจะเจอปัญหาอะไรบ้างแล้วก็จะอาจจะได้แก้ไขในเชิงป้องกันไว้ก่อนอาจจะเจอบ้างแต่แต่ว่าทำแล้วอาจจะเจอน้อยลงประมาณนี้นะครับเอ่อก็วันนี้จะมา ไล่ตามแต่ละสายพันธุ์เนาะที่เคยเลี้ยงมานะครับว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างเอ่อเริ่มต้นจากพันธุ์อาร์เบอร์ นะครับหรือแต่ละที่ก็เรียกว่า เอ เอ บ้างเอาเรื่องของการเจริญเติบโตก่อนก็คือสายพันธุ์นี้จะโตช้ากว่าลอสหน่อยนึงประมาณ ห้าสิบถึงร้อย กรัมนะครับแต่เราไม่ต้องไปซีเรียสนะครับว่ามันโตช้ากว่าแล้วมันเป็นอะไรไหมอย่างเช่นเลี้ยงลอสแล้วโอ้ยได้สองโลเจ็ดเลี้ยงอาร์เบอร์ได้สองโลหกเองอะได้ตังค์น้อยหรือเปล่ามันไม่ใช่นะครับทุกอย่างมันจะดีมันขึ้นอยู่ที่อัตราการแลกเนื้อ FCR เนาะเดี๋ยวค่อยพูดอันต่อไปถ้าถ้า FCR ดีเราก็เลี้ยงไก่ได้ตังค์เหมือนกันไก่หนักก็แปลว่ามันก็กินอาหารเยอะไก่น้ำหนักพอดีพอดีแปลว่ามันกินอาหารน้อยลงกินได้พอดีแล้วก็บางทีหลายๆครั้งพี่ๆอาจจะเคยเลี้ยงไก่ใหญ่แต่ทำไมไม่ได้ตังค์อ่ะมันก็จะมีของมันใช่ไหมมันก็จะเป็นกราฟอ่ะมันจะสูงชันขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมตั้งแต่เด็กพอมันเริ่มอายุสี่สิบวันขึ้นไปแล้วมันเริ่มเฮ้ยมันเริ่มตกเว้ยอัตราการโตมันตกลงนะครับก็มันก็เลยมีอายุจับที่พอเหมาะพอดีของแต่ในช่วงอายุของมันนะครับอาร์เบอร์ก็นั่นแหละครับก็จะเลี้ยงโตได้ช้ากว่าพันธุ์ลอสหน่อยแล้วก็ ปัญหาที่เจอนะครับก็อาจจะมีในเรื่องของขาเสียช่วงไก่เล็กนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้แปลว่าสายพันธุ์เขานะบางทีมันอาจ อาจจะมาจากการจัดการของเราที่ไม่ดีหรือเปล่าคนเราเราจัดการไม่ดี หรือบางทีมันอาจจะมาจากแม่พันธุ์เลยก็ได้เพราะว่าในหลายๆครั้งบางทีก็ มีคุณหมอมาผ่าที่ฟาร์มก็ไม่เจอสาเหตุอะไรบางทีขาก็เสียเฉยๆนะครับแต่ก็เราก็เราก็ใช้วิธีการจัดการในเล้าของเราเนี่ยก็ให้ดีที่สุดนะครับในเรื่องของการปรับรายน้ำรายอาหารเนาะเดี๋ยวจะไปในคลิปต่อๆไปเนาะเรื่องการปรับรายน้ำรายอาหารนะครับเราเรามาดูปัญหาก่อนส่วนในเรื่องของน้ำหนักก็อาจจะแก้ไขโดยการเพิ่มโปรแกรมแสงให้เขาให้คนเล้าเนี่ยเดินกวนไก่ให้ดีขึ้นนะครับดูพื้นให้ดีอย่าให้มันเปียกเนาะมันก็จะช่วยทั้งเรื่องเอ่อน้ำหนักและก็ขาด้วยด้วยที่แรงลมอีกหรือเปล่าแรงลมเราแรงไปไหมไก่เล็กเราใช้ลมแรงไปหรือเปล่ามันก็อาจจะมีผลเนาะเพราะว่าอย่างลูกไก่เล็กๆเขาไม่ได้ต้องการแรงลมที่เยอะพอแรงลมเยอะไปไก่อาจจะหมอบอาจจะไม่ค่อยลุกเดินมันอาจจะทำให้เกิดการกดทับในเวลานานเนาะมันก็ทำให้ไก่ขาเสียได้เช่นกันเพราะฉะนั้นก็ ก็ต้องมีแรงลมที่เหมาะสมนะครับสำหรับพันธุ์อาร์เบอร์มันก็ต้องเหมาะสมทุกสายพันธุ์นั่นแหละมาโทษ อ่ะต่อไปพันธุ์ลอสนะครับ พันธุ์ลอสก็จะเลี้ยงน้ำหนักขึ้นง่ายกว่าพันธุ์อาร์เบอร์ก็ประมาณ ห้าสิบถึงร้อย กรัมตามที่กล่าวมาข้างต้นเนาะก็ปัญหาก็เจอเหมือนกันเลยบางทีก็ ก็ขาเสียแต่เล็กนะครับแต่อาจจะเจอน้อยกว่าบ้างนะครับหรือบางทีก็ไม่เจอเลย นะครับมันก็แล้วแต่เราจะเจอลูกไก่เนาะก็อย่างที่ผมเกริ่นไว้ข้างต้นก็คือเราเลือกไม่ได้เออเราก็ต้องมาจัดการภายในโรงเรือนให้ดีร้อนๆเนี่ยถ้าเรา ลงเสร็จปั๊บแล้วเราเอ่ออาจจะมีการคัดไก่ นะครับจากช่วงต้นเนี่ยถ้าเราสามารถเคลียร์ช่วงต้นได้แล้วเรามีโปรแกรมแสงที่ พอเหมาะนะครับไม่เร่งไม่จนเกินไปอ่ะเขาก็จะแข็งนะครับเออไปช่วงยี่สิบเอ็ดวันขึ้นไปอย่างเงี้ย ก็เริ่มไม่เห็นไม่มีขาเสียแล้วมันน่าจะจบตั้งแต่สิบสี่วันแรกนะครับหรือถ้าบางทีเราอาจจะพลาดเราอาจจะเร่งมันเยอะเกินไปหรือเปล่าอาจจะเจอช่วงอายุยี่สิบแปดวันก็ได้แล้วแล้วแต่การจัดการของเราเนาะเออแต่ถ้าเป็นแต่ว่าถ้าเป็นของผมจัดการก็คือจะเร่งให้มันพอเหมาะไม่ไม่เร่งจนแบบตะบี้ตะบานเกินไปให้โครงสร้างไก่ ให้มันดีก่อนนะครับเออแล้วค่อยเร่งในช่วงเออไก่อายุยี่สิบเอ็ดวันขึ้นไปพันธุ์อาร์เบอร์ก็เช่นกันเพราะว่ามันมีเรื่องขาเออเพราะฉะนั้นถ้าโครงสร้างไก่มันดีผมว่าก็ ช่วงท้ายก็น่าจะไม่เจอขาเสียเสียก็เจอน้อยนะครับมาพันธุ์ขอบเอ่อพันธุ์ขอบก็จะเลี้ยงโตกว่าพันธุ์ลอสอีกโอ้ยพันธุ์ขอบนี่บางทีหลับหูหลับตาเลี้ยงก็ใหญ่เอ่ออย่างพันธุ์ขอบได้สองโลเจ็ดพันร้อยก็ประมาณสองโลหกอะไรเงี้ยมันก็หลั่นๆกันประมาณร้อยกรัมหรืออาจจะห้าสิบกรัมห้าสิบถึงร้อยกรัมพันธุ์ขอบนี่ก็ไม่ค่อยเจอปัญหาเรื่องขาเท่าไหร่นะครับแล้วก็แต่ถ้าจะเจอปัญหาเรื่องขาเนี่ย เนื่องจากพันธุ์ขอบเนี่ยมันเป็นสายพันธุ์ที่มันโตไวเนาะเลี้ยงแล้วเราก็จะเห็นนะถ้าเราลงไปในฝูงนึงพร้อมกันเนี่ยเราจะเห็นเลยขอบโอ้โหน้ำหนักมันโด่งเลยเว้ย มันทะยานเลยน้ำหนักมัน เยอะกว่าสายพันธุ์อื่นทีนี้พอมันหนักไวใช่ไหม บางทีเราอาจจะเจอขาเสียช่วงอายุยี่สิบแปดวันไม่ได้เจอตัวสองตัวด้วยถ้าบางทีเจออ่ะเจอเป็นร้อยนะครับร้อยสองร้อยเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราเร่งมันจนเกินไปก็ขาเสียได้เช่นกันเออเพราะฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆสร้างกล้ามเนื้อให้มันเช่นกันเนาะเพราะของมันโตไวอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไป เร่งอะไรมากมายสรุป เอ่อสามสายพันธุ์นี้ก็คือ มันก็คือปัญหาของมันนะแต่เราก็เป็นเหมือนที่ผมเกริ่นไปข้างต้นเนาะเราเป็นผู้เลี้ยงเราก็มีหน้าที่ที่จะแก้ไขปัญหา เอ่อให้เขามันมีหลักการที่ พี่ๆอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับมือเอ่อคนที่เพิ่งหัดเลี้ยงก็อาจจะรู้อยู่แล้วแหละก็คือถ้าเราไม่อยากให้ไก่ขามันเสียเยอะเนาะอันนี้ผมจะไม่พูดถึงเรื่องยาเรื่องนู่นเรื่องนี้นะ เออเอาเป็นเรื่องของการจัดการแบบว่าธรรมชาติของเราเนี่ยให้มันดีก็พอเราไม่อยากให้ไก่ขาเสียนะครับเราก็ต้องดูสาเหตุว่าขาเสียมันเกิดมาได้จากอะไรบ้างเพราะว่าจากที่พูดมาก็จะมีเรื่องขาเสียทั้งหมดเลยใช่ไหมครับเพราะมันเจอได้ทุกสายพันธุ์ ขาเสียสาเหตุมาจากอะไรบ้างเอ่อ หนึ่งถ้ามาจากแม่พันธุ์เราแก้ไขอะไรได้ไหมไม่ได้ครับมาไงก็มางั้น อ่าสองเอ้ามันมาจากที่เราเปิดพัดลมแรงไปหรือเปล่าเปิดพัดลมให้มันเหมาะสมตามช่วงอายุของมัน เออหรือมาจากการปรับลายน้ำลายอาหารที่ไม่เหมาะสมไหมเราปรับต่ำเกินไปไหมอ่าเราก็ต้องปรับให้มัน balance ได้พอดี นะครับให้ไก่มันได้ยืดกินให้มันไม่ได้นั่งนาน หรือ โอ้คนเราเราไม่กวนไก่เลยไก่มานั่งมันกดทับเลยเสียก็เป็นได้หรือข้อที่ห้าพื้นเปียกเว้ยโอ้หัวนี่เปิ้ลรั่วทั้งคืนเลยแกบเปียกเท้าเท้ามันก็เสียใช่เท้ามันเป็นแผลแหละ พอ เรารอนึกสภาพเราอะเราไปเล่นน้ำทะเลเนาะเอาแค่สักแค่ครึ่งชั่วโมงอะเท้ายังเปื่อยเลยนะครับแต่พอลูกไก่เนี่ยไอ้สิบสี่วันแรกเนี่ยโอ้โหถ้ามันเท้าเสียตั้งแต่ต้นเนี่ยมันก็จะเสียไประยะยาวเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนช่วงอนุบาลไก่ช่วงแรกเราต้องทำให้ดีเลยไม่มันที่จริงมันไม่ใช่แค่ช่วงแรกนะพื้นเนี่ยเราต้องทำให้มันจบตั้งแต่ต้นยันจบรุ่นเลยบางทีเราอ่ะบางทีเราไป เน้นแค่ช่วงแรกช่วงท้ายเราไม่กลับแกบเราไม่อะไรเนาะ เราไม่ไล่ชื้นบ้าง พื้นเสียนะครับเท้ามาดีๆเลยสวยๆนิ่งๆเลยพอไก่อายุสามสิบวันขึ้นไปเฮ้ยพื้นไม่ไหวว่ะพื้นแฉะ เราไม่โรยแกบเพิ่มเท้ามันก็เสียได้นะครับมันเหมือนคนเลยไม่ใช่ว่าเท้ามันด้านแล้วมันอยู่ได้นะมันจุ่มพื้นเปียกนานๆอ่ะอยู่แค่วันเดียวอ่ะสองวันเท้ามันก็เป็นแผลใหม่ได้มันก็จะมีเรื่องจัดการต่างๆเนาะที่เป็นทริคเล็กๆน้อยๆตรงเนี้ย เดี๋ยวไว้ผมจะเอาไว้พูดในคลิปต่อๆไปเนาะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปแล้วมันก็จะฟุ้งไปเรื่อยเพราะว่าผมก็พูดไปเรื่อยนะครับทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องน้ำหนักแล้วเนี่ยเรื่องน้ำหนักว่าแต่ละสายพันธุ์มันโตยังไงแล้วผมถึงบอกว่าอย่าไปซีเรียสว่ามันโตได้น้อยได้มากกว่า มันขึ้นอยู่กับ FCR ใช่ไหมครับถ้าเรา ให้ไก่กินอาหารโอ้โหไก่เราหนักสองโลแปดเลยเว้ยโอ้โหแต่ FCR เสียว่ะ เราก็เลี้ยงไก่ไม่ได้ตังค์เช่นกันเพราะต้นทุนหลักเราคืออาหารที่เรามาจากบริษัทเนาะแต่ถ้าเราเลี้ยงไก่แค่สักสองโลหก ตามบริษัทที่เขาต้องการอย่างเงี้ย FCR ดีเฮ้ยเราได้ตังค์เว้ยเราไม่ต้องเลี้ยงไก่ใหญ่เพื่อเวอร์ก็ได้นี่ถูกต้องไหมครับแต่เราก็ต้องทำให้จำนวนไก่มันเหลือเยอะไก่ออกไปได้ดีการคิด FCR FCR ก็คืออัตราการแลกเนื้อนะครับอัตราการแลกเนื้อ ก็คือวิธีการคิดก็คือเราจะเอา น้ำหนักที่ได้มาคิดกับอาหารที่ไก่กินนะครับ อาหารที่ไก่กินมันคิดยังไง สมมติไก่กินอ่ะเรารับอาหารมาทั้งหมดอ่ะหนึ่งล้านกิโลแล้วลูกไก่เรามีทั้งหมด สามแสนห้าหมื่นตัวเราก็เอาจำนวนจำนวนไก่ไปหารกับอาหารนะครับ ขอเครื่องคิดเลขก่อนใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์เท่ากับอาหารเรากินไป สองจุดแปดห้า กิโลต่อตัวใช่ไหมครับ อันนี้คือยกตัวอย่างนะ ใช้จริงก็แล้วแต่ฟาร์มแต่ละฟาร์มจะใช้ อันนี้คือการคิดอาหารเนาะ ต่อไป เอ่อในเรื่องของน้ำหนัก ก็สมมุติว่า <laughs> น้ำหนักไม่ได้คิดง่ายๆนะ อ่ะสมมติเลี้ยงไก่ได้เอ่อประมาณแปดแสนกิโลรวมทั้งฟาร์มนะอ่ะแล้วลูกไก่เรามี สามแสนห้าหมื่นตัว แล้วก็เอาแปดแสนไปหารสามแสนห้าเท่ากับน้ำหนัก สองจุดสองแปด อ่ะอันนี้คือน้ำหนักนะครับต่อตัว แล้วเราก็จะเอาเอ่อน้ำหนักตรงเนี้ยมาหารกับอาหารนะครับ มันก็จะออกมาเป็น FCR แต่ผมจะไม่เอาเลขนี้นะ อันนี้มันน่าจะเป็นช่วงไก่แบบยังไม่ใหญ่เนาะ อาจจะเป็นน้ำหนักไก่ประมาณช่วง สามสิบสอง วันอะไรเงี้ยครับ ยี่สิบแปด วันเนาะ อาหารเราใช้ทั้งหมดไปเนี่ยใช้ไป สี่ จุดหนึ่ง อ่าพับตัว ก็จะหารกับสมมุติว่าน้ำหนักเราได้ประมาณเอ่อ สองจุดหก กิโลนะครับ อ่ะ สองจุดหกห้า อ่ะ มีห้าไปทำไมวะ <laughs> อ่า สมมุติอาหารเราใช้ไปทั้งแบบว่าจบรุ่นนะ จับไปทั้งหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้ว แล้วก็เอา สี่จุดหนึ่ง นะครับ ไปหาร สองจุดหกห้า เอ่อ เราก็จะได้ FCR อัตราการแลกเนื้อเนาะ หนึ่งจุดห้า สี่เจ็ด อ่า อันนี้อาจจะเป็น FCR ของตัวผู้นะครับ อ่า ตัวผู้ ถ้าใครทำได้เท่านี้นี่ก็โอ้ยหวานเจี๊ยบแล้วครับ แต่ถ้าพี่พี่ๆท่านใดทำได้ หนึ่งจุดห้าสอง หนึ่งจุดห้าศูนย์ ก็ว่ากันไปครับ แต่ผมว่าได้ เลขนี้ก็สวยแล้ว หกห้าอะไรประมาณนี้แหละนะ หรือบางทีพี่ๆอาจจะเลี้ยงไปถึง เอ่อ สองโลแปด FCR อยู่ หนึ่งจุดห้าสี่ ก็ยิ่งเอาง่ายๆว่า FCR ยิ่งต่ำเรายิ่งได้กำไรเยอะ ใน ใน ในช่วงที่ถึงอายุและวันจับนะ ไม่ใช่ไก่ ยี่สิบแปด วันอะไรอย่างนี้นะ ไม่ใช่ต้อง อย่างเช่นตัวเมียก็อาจจะสัก สี่สิบสอง สี่สิบสาม วัน ตัวผู้อาจจะ สามสิบเจ็ด ถึง สามสิบแปด วัน การการคิด FCR ตรงนี้เนาะ ก็คือ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนั่นแหละครับ ถ้าถ้าเราเลี้ยง Arbor ได้ สองจุดหกห้า แล้วได้ FCR เท่านี้เราก็ได้ตังค์นะครับ แต่ถ้าเราเลี้ยงเลี้ยงขอบ FCR ก็อาจจะสูงกว่านี้ แปลว่าเราใช้อาหารเยอะขึ้น เราอาจจะได้ตังค์ เยอะเหมือนกัน ก็ แล้วแต่เนาะ มันไม่มีตายตัว เอาแล้ว หนึ่งจุดห้าสี่เจ็ด คืออะไร ก็คือเอ่อไก่หนึ่งตัวเนี่ยกินอาหารไปเท่านี้เท่ากับหนึ่งกิโล ไก่หนึ่งตัว อ่ะไก่หนึ่งตัวเนี่ยมันกินอาหารไปเท่านี้มันจะโตหนึ่งกิโล <laughs> กับวิธีคิดก็ง่ายๆประมาณนี้ อ่าวันนี้ก็น่าจะคลิปยาวไปแล้ว ก็เดี๋ยวไว้คลิปต่อไปผมก็จะค่อยๆเจาะไปเรื่อยๆเนาะ อาจจะเป็นในเรื่องของตัวอาคารโรงเรือนก่อนแล้วกัน อันนี้เรารู้จักสายพันธุ์แล้ว ต่อไปเรารู้จักเอ่อล้อระบบ อี วี เอ พี เป็นระบบปิดนะครับ ฟาร์มไก่เนื้อระบบปิด ว่าในเล้าเนี่ยมันมียังไง แบบมีวิธีการจัดการ เอ่อระบบการทำงานในเล้าเป็นยังไงแบบไหนดี หรือมีดีกว่านี้ที่ผมอธิบายไปเพิ่มเติมได้ก็ แชร์กันในคอมเมนต์ ก็หวังว่าคลิปนี้มันจะเป็นประโยชน์ไปมากกันน้อยเนาะ <laughs> อ่ะสวัสดีครับ